จำได้ว่าเข้าร้านคาราโอเกะแม่งชื่อเปียโนกูจำได้แม่นเลยแล้วจำได้ว่าตอนที่เขาเช็คบิลมามึงจำได้ไหมว่าพวกเราอะเงินไม่พอต้องรีบออกไปกด ATM กันแต่อาจารย์ไปเขารู้สึกว่าไม่คุ้มผมเข้าไปนะไม่รู้เขาทำอะไรกันนะ
อ่า
กางเกงในผู้หญิงอะมันอยู่ข้างเตียง
<laughs>
โอ๊คคุณโดนไต่สวนว่ายังไงมั่ง
ไอโอ๊คนี่ฮา
มาถามว่าแบบไอ้ที่ไปไปกับใครบ้าง
แล้วเขามีถามไหมว่ามีผู้หญิงไหมโอ๊ค
เออ แล้วโอ๊คบอกว่า
แล้วโอ๊คบอกว่า
ไม่มีเราก็ไปกันสี่คนเนี่ย
อ่าทีนี้
ไม่มีผู้หญิง
เออ
แล้วเนี่ยคืออะไร
คืออะไรโอ๊คตอบว่า
โอ๊คตอบว่า
มองหน้ากับนิกกี้อ่ะแล้วก็บอกว่านิกกี้
สวัสดีครับ FC ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Nickynachat นะครับช่วงนี้เนี่ยงานของผมนะครับงานยุ่งมากเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีคลิป vlog เองแล้วก็ของลูกค้าเองเนี่ยมาเยอะมากนะครับผมไม่ค่อยได้เจอใครเลยช่วงนี้สมัยก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยผมเป็นคนที่เจอกับเพื่อนเนี่ยบ่อยมากนะถ้าเจอกันทุกอาทิตย์เลยนะก็คือเพื่อนรัก LEO ถ้าแก๊งนอกวงการเนี่ยผมก็จะมีเพื่อนแก๊งไต้หวันอันนี้แก๊งนึงนี่กูเล่นตัวเองก่อนเลยแล้วก็มีเพื่อนสมัยเรียนมัธยมนะครับสมัยเรียนสวนกุหลาบนนท์วันนี้ผมคิดถึงเพื่อนมากผมอยากปาร์ตี้กับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเราไปเจอกันหรือว่าไปปาร์ตี้กันตามร้านเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับโควิดเนี่ยเราต้องอยู่ห่างกันแต่เราจะทำยังไงให้อยู่ห่างกันแล้วรู้สึกว่าใกล้กันวันนี้ใช้วิถี New Normal นะครับด้วยการวิดีโอคอลปาร์ตี้กับเพื่อนๆครับผมโอเคการที่เราจะเจอเพื่อนเนี่ยมันต้องมีเครื่องดื่มด้วย
ครับ
ในตู้เย็นของผมเนี่ยก็มีเหมือนกันไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเปิดตู้เย็นให้ดู
อ่ะคุณมีอะไรในตู้เย็นบ้าง
โอ้โหจะปาร์ตี้ทั้งทีมันก็ต้องมี ลีโอติดตู้เย็นดิครับ
ในบรรดาเพื่อนสมัยเรียนใครมีวีรกรรมอะไรบ้าง
ตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับเพื่อนสมัยเรียนสวนกุหลาบนนท์แล้วก็เป็นแก๊งไต้หวันตอนนี้ผมเหมาดีกว่าแนะนำเลยแต่ละคนแนะนำตัวเองกับ FC หน่อยชื่ออะไรมั่ง
ผมบัฟนะครับรู้จักนิกกี้มาก็จำไม่ได้ครับแต่น่าจะประมาณ10 ปีละ
ไอ้บัฟเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเรียนสวนกุหลาบนนท์แล้วก็เป็นแอดมินของช่อง YouTube เวลา FC มาเม้นไม่ดีอะ
เออ
แล้วด่ากลับเนี่ยคือไอ้บัฟ
เอาไม่ใช่คุณเหรอ
ผมเนี่ยขอบคุณผมจะปรับปรุงตัวเองนะครับ
ทักไปในบัฟอ่ะ
ไอ้บัฟก็จะด่า FC ว่าเสือกเหี้ยอะไรนี่คือไอ้บัฟ
อ๋อตายแล้วไอ้คนไอ้แว่นไอ้แว่นไอ้แว่น
ไอ้แว่นนี่บ้ากาม
ไอ้ตัวนี้เนี่ยคือไม่ธรรมดานะ
ไอ้บ้ากามแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับยูครับก็รู้จักกับ
โอ้มึงก็ยอมรับว่ามึงบ้ากามนะไม่มึงแนะนำตัว
มาน่าจะ 5-6 ปีแล้วครับผม
รู้จักมา5 ปีแล้วนะครับอีกคนหนึ่งอธิชาติปัทมารุจเรศแนะนำตัวหน่อย
ครับโอครับก็รู้จักกับนิกกี้ตั้งนานตั้งแต่ประมาณม.ต้นนะครับ
คนนี้สิคนนี้
อีกคนหนึ่งทีเด็ดนี่ทีเด็ดคุณจำได้ไหมไปเกาะหัวใจมรกตกับเรา
แล้วแอบเอาเด็กไปด้วย
เป็นครูและเป็นครูดีเด่นประจำโรงเรียน
สวัสดีครับไบร์ทนะครับ ก็รู้จักนิกมาตั้งประมาณสัก3-4 ปีแล้วตั้งแต่มัธยม
คือไปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นนักกีฬากีฬาแล้วไปเนี่ยเป็นคนที่วิ่งไวที่สุดและในรุ่นนะคือวิ่งไวมาก
อ่า
โรงเรียนสวนกุหลาบนนท์เนี่ยก็เลยซื้อตัวมาไอ้ชนก่อนเพื่อนๆมา
ครับ
ชนก่อน
อ่าอ่า
โอ้มีโอ้ทุกคนมีกันทุกคนยัดแค่สุดยอด แรกๆนะเกรดจังดีไว้กูบอย
ครับ
จนมีอยู่วันหนึ่งอะผมอะเป็นคนที่เข้าห้องเรียนช้าตลอด
อืม
แล้วผมเข้าไปเนี่ย
ครับ
ผมไม่มีเพื่อนเว้ยใช่ไหมไปคุณเล่าให้ FC ฟังหน่อยว่าคุณเจอผมวันแรกยังไง
นะมันก็มานั่งข้างเราเหลือที่เดียวแหละข้างๆผมก็ชวนมันคุยนะครับก็รู้สึกว่าถูกคอน่าจะมีไลฟ์สไตล์ที่ ใกล้เคียงกับเราชอบชวนเข้าห้องน้ำเข้าไปเสยผมไป ดูส่องกระจกนะไม่ค่อยได้เรียนเลยนะครับเกรดเฉลี่ยแบบ ตกวูบอ่ะ
เมื่อก่อนเขาหล่อนะเขาเป็นนักวิ่งนะเขาหน้าตาดี
ครับ อ่าฮะ
แล้วตอนเขาเข้ามาโรงเรียนตอนแรกเนี่ยเขาจะอยู่แก๊งผู้หญิงแล้วผมก็สะกิดบอกว่าเฮ้ย
ครับ
มึงจะอยู่กลุ่มผู้หญิงทำไมมึงย้ายมาอยู่กับกูดีกว่า
ครับ
ในแก๊งผมเนี่ยมีโอ๊คแต่โอ๊คอยู่คนละห้องนะแต่คืออยู่กลุ่มเดียวกันแต่ไปอ่ะอยู่ห้องเดียวกับผมไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าผมเป็นคนไม่เรียนหนังสือ
ครับ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ไม่เข้าเรียนแล้วผมจะบังคับให้เพื่อนอ่ะโดดกับผมไอ้ไปนี่ต้องอยู่กับผมตลอดไปตอนนั้นตอนที่กูเรียนหนังสือตอนที่กูยังเรียนอยู่กับพวกมึงอ่ะมึงได้เกรดเท่าไหร่เพื่อน
ถ้าตอนนั้นตกมาประมาณแบบหนึ่งแบบกลางๆเลยอ่ะทั้งทีมเลย
แล้วหลังจากที่ผมออกจากโรงเรียนไปตีกอล์ฟเลิกเรียนหนังสือแล้วคุณเรียนกันเองคุณได้เกรดเท่าไหร่
ตก เกรดดีดขึ้นมาเลย 2.5
พัฒนาขึ้นเยอะขนาดนะ
พัฒนาขึ้นเยอะ เล่าเรื่องสมัยก่อนเจ้าหนีเที่ยวคาราโอเกะพัทยาให้ฟังหน่อย
อ๋อถ้าเป็นเที่ยวที่พัทยาก็คือช่วงนั้นม.5 นะครับม.5 ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดครั้งแรกเลย
จำได้ว่าเข้าร้านคาราโอเกะแม่งชื่อเปียโนกูจำได้แม่นเลยเด็กม.ปลายอ่ะแต่เรียกเด็กคาราโอเกะมานั่งอ่ะ
อืม แล้วตอนนั้นผมเกรียนปะวะ
หัวเกรียนทุกคน
จริงเหรอ
อันนี้เป็นเรื่องไม่ดีนะครับน้องๆแต่สมัยเด็กๆแม่งมันมากนะแล้วจำได้ว่าตอนที่เขาเช็คบิลมามึงจำได้ไหมว่าพวกเราอ่ะเงินไม่พอต้องรีบออกไปกด ATM กันแต่อาจารย์ไปเขารู้สึกว่าไม่คุ้ม
ถ้าเราเสียเงินกันไปอย่างเงี้ย เอาหญิงกลับมาชงเหล้าที่ห้องได้ไหม เป็นประเภท ก็เอาหญิงกลับมา ชงเหล้าคนหนึ่ง คือวันนั้นเสียตังค์เยอะสุดอ่ะพวกมึงลงไปกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวกูนั่งกินเหล้ากับน้องเขาหน่อยแล้วก็กินเหล้ากันชวนหลับไป
เขาเป็นอาจารย์แล้วเขาก็เลยตอนนี้ต้องคีปลุกแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยพอกินข้าวเสร็จปุ๊บผมก็เดินกลับห้อง
คลิปลุกคลิปลุกคลิปลุก อ่า ครับ
ผมก็คิดในใจทำยังไงดีวะให้เด็กคนเนี้ยอยู่ในห้อง entertain เราได้นานที่สุดผมเข้าไปนะไม่รู้เขาทำอะไรกันนะ
อ่าอ่า
กางเกงในผู้หญิงมันอยู่ข้างเตียงทำยังไงดีวะให้ผู้หญิงกลับบ้านไม่ได้
เออ
แอบกางเกงในจำได้ผู้หญิงแม่งหาเกงในเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยไม่ได้กลับบ้าน อันนี้คือเรื่องของจานไป
อ่า
อีก 3คนเนี่ยคือแก๊งไต้หวัน
ครับผม
เราไปไต้หวันกับใครมั่งพูดมา
ไม่หมกเม็ดนะ
ก็คือจะมีโอ๊คมีบัฟมีมิวแล้วก็มีนิกกี้เนี่ยไปเที่ยวไต้หวันกันสี่คน
ครับ
เสร็จแล้วเหมือนนิกกี้บอกว่า เห็นใน IG หรืออะไรของผู้หญิงที่รู้จักนิกกี้ก็เลยแบบ เหมือนไดเรกหรืออะไรไปคุยกันก็ไม่แน่ใจครับนะก็คือนัดกันไปเที่ยวกลางคืนก็คือเราก็นั่นแหละต้องไปเที่ยวกลางคืนกัน
ไปอะคือสมัยผมยอมรับนะตอนนั้นนะผมแบบว่าคนแย่แต่ว่าไงก็ตามถ้าเกิดมีผู้หญิงมาแจมด้วย
มันดูสนุกกว่า
มันจะสนุกกว่า
อืม
และเอโอ๊กเนี่ยเจอคนสวยนิกกี้ถ่ายรูปไปหน่อยแล้วก็ส่งกันในกรุ๊ปว่านี่กูมาเที่ยวแล้วมีคนสวยนะเว้ย
อ่า อ่า อ่า
แต่บังเอิญคือมือถือของผมเนี่ยพอถ่ายรูปลงมือถือรูปมันจะเด้งลงคอมพิวเตอร์แล้วก็เที่ยวกันแบบ
อ่า
ไม่ได้มีอะไรจนกลับมาพอลงเครื่องมาปุ๊บโทรศัพท์มาเสียงเงียบๆขอคุยหน่อยเพื่อนทั้งกลุ่ม
อ่า เฮ้ย
ภาพก็คือไอ้เหี้ยมันนักโทษอะแล้วก็โดนไต่สวนถูกไหมไอ้บัฟถ้าจะไม่ผิดแกล้งรับไอ้มิวก็สูบบุหรี่
เออ เอา
เหลือโอ๊
โอ๊กนี่ฮา
กคุณโดนไต่สวนว่ายังไงมั่ง
ไอโอ๊กนี่ฮา
ก็แบบ มาถามว่าแบบ ไอ้ที่ไปกับใครบ้าง
แล้วเขามีถามไหมว่ามีผู้หญิงไหมโอ๊ก
เออ แล้วโอ๊กบอกว่า
แล้วโอ๊กบอกว่า
ไม่มีเราก็ไปกันสี่คนเนี่ย
อ่าทีนี้
เขาบอกไม่มีเสร็จปั๊บ
เขางัดหลักฐานมา
เขาก็เลยงัดหลักฐานไอ้รูปที่ถ่ายรูปโอ๊กเนี่ยไม่มีผู้หญิง
เออ เออ
แล้วเนี่ยคืออะไร
คืออะไรโอ๊กตอบว่า
โอ๊กตอบว่า
ตอนนั้นก็นิ่งไปนะมองหน้ากับนิกกี้อ่ะแล้วก็บอกว่านิกกี้ รับสารภาพเถอะรับสารภาพเถอะ
กลุ่มมึงไอ้เหี้ยมาก
เป็นกลุ่มที่กระจอกมากแล้วก็ซวยเพราะไอ้เฮียมิวด้วยนะเพื่อนผมทุกคนน่ะไปตามไอจีเด็กผู้หญิงที่มาเที่ยวด้วยกัน3คนหมดเลยเว้ย
ใช่ไอ้นิกกี้มันบอกว่าขอได้ไหม
ว่ามึงอย่าไปตามขอโทษนะเป็นผู้หญิงเต้นกันนะใน
มึงอย่าตาม
story นะ
เออ
แล้วมีไอ้เฮียมิวอะไปกระดกแว่นอยู่หลังผู้หญิงอะ เพื่อนรักผมทุกคนครับเพื่อนรักผมทุกคน
ไม่ไหวไม่ไหวแก๊งนี้แม่งเปลี่ยนแก๊งดีกว่า
เจอกันนะเพื่อนๆนะ thank you มากเจอกันเพื่อนๆสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวแก๊งดาราบ้าง
เอาผู้ชายไปแล้วโกอยากให้ผมคุยกับใครอีกเพื่อนดาราหรือว่าไง
ถ้าเพื่อนดาราเอาไปผู้หญิงดีกว่าเดี๋ยวผมเรียกมาให้ผมอยากรู้
ว่า
คุณเคยจีบเขาไหม
คุยก็เคยบอกว่าคุยจีบก็เคยบอกว่าจีบ
เออ เออ
คุยก็เคยบอกว่าคุยจีบก็เคยบอกว่าจีบ
เออ เออ
ใครมาเถอะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไง
สวัสดีจ้าอุ้ยสวยจังเลย
หญิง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 เป็นไงเป็นไงบ้างโควิดหายแล้ว
สว่างไหม หายแล้วค่ะ
อ่า
แล้วเป็นไงบ้างอะอยากรู้ว่าอาการตอนเป็นเป็นไงบ้างอะจริง
เออ
อุ้ยหญิงน่าจะเป็นเคสที่แบบโชคดีมากๆอะค่ะเพราะว่าหญิงแบบไม่มีอาการอะไรเลย
แต่จริงๆไอ้หญิงๆนะเขาเป็นคนที่ save ตัวเองมากนะสะอาดมากแล้วก็เรื่องความปลอดภัยเขาไม่เคยบกพร่องสมัยก่อนเนี่ยในผับเนี่ยเขาใส่แมสคนเดียวพอเขาจะกึ่มๆเนี่ยเขาถอดแมสเขาถอดมาปุ๊บเขาฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ค่อยหยิบนะฮะกินพอกินเสร็จปุ๊บใส่แมสใส่แมสเสร็จฉีดแอลกอฮอล์ใส่มือกว่าจะหมดแก้วหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อ่า แม็ก อยากรู้หญิงหญิงนิกกี้เคย DM จีบหนูไหมอยากรู้อ่ะอยากรู้
เคย DM ไม่ได้จีบหรอกแต่ตามภาษาแบบเมาแหละอะไรอย่างเงี้ย
ว่ายังไงบ้าง
อ๋อ นึกออกแล้ว
อ่า
ผมเจอเขา
หญิงอะไปวันเกิดเพื่อนที่ร้านคาราโอเกะข้างๆกับอะไรนะเดโม
โอเค
อ่าอ่า
ที่แล้วเดินผ่านพอดีนางก็แบบเฮ้ยน้องหญิงเดี๋ยวเลี้ยงเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็บอ
อ๋อแค่นี้
เออ
กว่าหญิงหญิงเดี๋ยวหนูร้องเพลงเสร็จมาหาพี่ติโตนะ แล้วเขาไม่มาผม
<laughs>
DM ตามไง
แต่ว่าตอนเช้านาง DM มาขอโทษนะ
อ่า
เหมือนสติมาแล้วนะก็ <laughs> มาขอโทษ
ไม่ได้
จริงๆนางเป็นคนน่ารักจริงๆจะเล่าอะไรให้ฟังกับว่าพี่นิกกี้คือหญิงอะถ่ายซีรีส์ถ่าย
น่ารักนะ
Club Friday กับก้อยใช่ปะแล้วก็คือนั่งคุยกันแหละตอนนั้นก็แซวเล่นกับก้อยว่าเอ้ยเนี่ยพี่นิกกี้อะนิสัยน่ารักมากเลยเป็นแบบคนดีนะอะไรเงี้ยเหมาะที่จะเป็นแบบพี่น้องที่ดี
อ่า
ว้ายพี่น้องพี่ว้าย
อ่าอ่า
จำได้สมัยก่อนตอนนั้นนะผมเพิ่งคุยกับก้อยหญิงหญิงเนี่ยก็ส่งรูปก้อยมาให้ผม
อ่า
ก้อยก็ส่งรูปหญิงหญิงมาให้ผม
ใช่
อ๋อเหรอ
ไอ้เหี้ย
ตอนนั้นพี่นิกกี้จีบน้องยัง
ตอนนั้นเพิ่งจีบน้องแต่ว่า
อ่า
เออ
ยอมรับนะว่าหญิงหญิงอ่ะเขาเรียกว่ามีใจให้เขานะ
มีใจ
มีใจให้เขาเพราะว่า
สวยมาก
ช่วงโสดตอนนั้นแล้วอยู่กับเขาแล้วหวั่นไหวคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะพออยู่ด้วยกันแล้วผมแบบใจสั่นนะตอนนั้นอะใจสั่น
อย่าไปพูดอย่างนี้
ใจสั่นนะใจสั่นดูแลสุขภาพนะจริงๆนะเดี๋ยวหมดโควิดแล้วนัดถ่าย
<laughs>
YouTube กันบ้างนะครับ
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
เปิดกล้องดิ
เปิดกล้องนี่เมาส์อยู่ไหน
โอ้เปิดกล้องด้วยเดี๋ยว
ไอ้เจมส์
เออมึงไม่ทราบละ
เป็น ไงบ้างเพื่อนรัก
ไอ้เกมมันจะพร้อมเนี่ยมันยังหล่ออยู่ตลอดเวลา
ไอ้เจมส์ยังหล่ออยู่เลยอะโควิดเป็นไงบ้าง
สบายดีสบายดีมากสบายดีมาก
โอ้
<laughs> อะไร
ว่างยาวว่างยาว
ว่างยาวเหมือนกัน
กูไม่มีงานมาตั้งแต่วันที่5นะ
อะไรนะมึงยังดีวันที่5กูวันที่2นะ
ไอ้แชมป์โทษนะไอ้เจมส์เขาก็ดังนะเลโอเขาก็ดังนะเขาก็ไม่ได้ใส่แว่นแอคนะมึงจะใส่แว่นทำเหี้ยเลย มึงนี่ต้อง option เยอะกว่าชาวบ้านนะไอ้แชมป์
ไอ้เหี้ยมันต้องเยอะไว้ก่อน
แต่ถ้าเพื่อนรักผมจริงๆนะสมัยก่อนนะสมัยวัยรุ่นเนี่ยเจอทุกอาทิตย์เลโอ
แย่เลย
โซเซ่นี่นะ
หลังๆไม่ค่อยได้เจอกันเลย
ก่อนอื่นเลยอยากให้ โยบอยทีเจช่วยร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะ
มึงอัปเดตดีกว่าเลยโอเออ
แล้วร้านนั้นเนี่ยร้านข้าวเป็นไงบ้างร้านข้าว
ร้านข้าวก็คือตอนแรกก็ขายได้ตอนนี้ก็คือเขาเดือนใหม่เขาห้ามกินที่ร้านละขายแค่ออนไลน์อย่างเดียว
ไอ้แชมป์ทำอะไรตอนเนี้ย
ใช่ไหม
ไอ้แชมป์ทำสวน
ทำสวนไอ้เหี้ยแล้วก็เลี้ยงไก่
แต่ไอ้เจมส์นี่คือเพื่อนรักผมตั้งแต่เด็กนะ
ครับ
อยู่กับมันมาตลอดจนมีอยู่วันหนึ่งไอ้เหี้ยเมาส์เนี่ยไปปั่นมันคือชวนไอ้เมาส์ไปกินข้าวผมติดงานผมไม่ได้ไปถูกไหม
อ่า
แล้วมึงอ่ะก็ถามว่าไอ้นิกกี้ไปไหน
คือเจอทุกคนเว้ยเจอทุกคนยกเว้นมันคนเดียวเว้ยเฮ้ยนิกกี้ไปไหนทำไมไม่มาวันนี้จะมาไม่ใช่เหรอ
ยกเว้นผม
อ่า
แม่งก็มีพุ่งมาประโยคนึงมันไม่คบกับคนอย่างมึงแล้ว มันไม่คบกับคนอย่างมึงแล้วคบกับคนอย่างมึงแล้ว มันบอกอย่างนี้มันบอกมึงไม่ประโยชน์กับมันแล้ว
แกล้ง
เออไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้ก็แบบโอ้โหไอ้สัตว์
แล้วพออีกวันหนึ่งไอ้เจมมันโทรมาหาผมนิกกี้ มึงยังเหมือนเดิมใช่ไหมเพื่อนแล้วผมก็บอกว่าไม่มีอะไรผมก็มันยังเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวเรามีเวลาเดี๋ยวหมดโควิดนั่นเจอกันบ้างนะทุกคนนะ
มาดิมาดิผมก็ลุยแล้วครับตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
มึงลุยแล้วเหรอ
ไม่เหลือแผนไม่เหลือแผนสำรองแล้ว
ชักว่าว
คิดดูสมัยก่อนอ่ะ
อยู่บ้านชักว่าวไหมเจม
มึงอย่าถามกูแบบนั้นกูถามว่ามึงอ่ะชักอยู่หรือเปล่า
กูพูดเลยทุกวัน
กูก็อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยความสุขไม่ได้ลำบากใคร
ถาม
เจอกัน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 เพื่อนเจอกันเจอกัน
เจอกัน
กับเพื่อนสมัยเรียนเนี่ยมันก็มันแบบหนึ่งกับเพื่อนดาราเนี่ยมันก็มันอีกแบบหนึ่ง
คือ
แต่ยังไงก็ตามถ้าได้อยู่กับเพื่อนอ่ะโคตรมัน
กินตีนใครวะไอ้เหี้ย กินตีนเข้าไป
โอ้โหขนาดว่าแรงนะแต่ผมยังรู้สึกหอมนะ
เพราะอะไร
โชคดีนะครับเพราะว่าผมมีน้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นเนี่ยเพื่อความหอมสดชื่นมีลีโอติดตู้เย็นไว้สดชื่นครับ
เย้
หรือถ้าอยากฟังเพลงนะครับต้องนี่ครับลำโพงแม่เหล็กสุดชิลติดตู้เย็นลีโอครับมีลีโอติดตู้เย็นไว้ชิลทุกวัน หรือถ้าขาดไฟแสงสีต้องนี่ไฟดิสโก้แม่เหล็กติดตู้เย็นมีลีโอติดตู้เย็นไว้มันได้ทุกเวลา
สุดยอดอยากได้อะ
อยากได้อะไร
อยากได้กางเกงแล้วถ้าไม่ให้ลีโอ
ลีโอให้ไม่ได้เพราะผมรักแต่กางเกงถ้าคุณเอาคุณเอาไป
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
ถ้า FC มีความรู้สึกเหมือนโกบอยนะครับอยากได้น้ำหอมปรับอากาศแม่เหล็กติดตู้เย็นไฟดิสโก้แม่เหล็กติดตู้เย็นหรือลำโพงแม่เหล็กติดตู้เย็นนะครับง่ายๆครับเข้าไปคอมเมนต์นะครับในแฟนเพจ Leo TH นะครับคอมเมนต์ว่าติดตู้เย็น 99 พร้อมกับถ่ายรูปตัวเองติดตู้เย็นแค่นี้นะครับก็ได้ของพรีเมียมติดตู้เย็นจาก Leo ไปเลย
อย่างนั้นง่ายๆเลยเหรอ
ง่ายๆรูปไหนโดนใจคณะกรรมการนะครับก็รับไปเลย
โอ้สุดยอดง่ายมากเลยง่ายมากเลย
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะถ่ายรูปไว้ก็บอยเย้ ไปคอมเมนต์ด้วยวันนี้ปิดท้ายโกบอยยังไงก็ตามกับเพื่อนไม่ได้เจอแต่โกกับผมเนี่ยเจอกันทุกวัน
อยากลองลำโพงใหม่ของคุณอะ
เอามาฟังเพลงโกบอยมาปาร์ตี้สองคน
โอติดตู้เย็น